ครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันที่
แล้วก็เสร็จ
18 นะครับ 18 มกราคม
ด้าน
2569 นะครับ
ฉุกเฉินเบื้องต้น
ทำบุญประจำปีหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์นะครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ ทาง
นี่คือ
อบต
หมู่บ้านเราก็ได้จัดถวาย
นะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับ
พระปู่ชัยมงคลเราก่อนนะครับ ประจำหมู่บ้านเรานะครับ
เพลิงเรานะครับ
พระปู่ชัยมงคลเรานะครับ
อยู่
ประจำหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์นะครับทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นแก๊สระเบิด
ท่านสวยงามมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
เป็นไม่ใช่พระปู่ชัยมงคลขอทานโทษนะครับเป็น
อุปกรณ์ไฟฟ้าที่
พระพรหมนะครับ พระพรหมสีหน้าเลยนะครับโอ้ขออภัยมากๆเลยครับ
เสื่อมสภาพ จะได้ช่วย
เป็นพระพรหมนะครับหมู่บ้านเรามีพระพรหมเป็นศาล
ดูแลในเรื่องของใบไม้แห้งนะครับที่อยู่ข้างทุ่งนา
ประจำหมู่บ้านเรานะครับ พระพรหม
ทำให้
สีหน้าครับ
งั้น อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมี
นี่ก็ได้จุดขอพรท่านพระพรหมนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความรู้ความเข้าใจหมู่บ้านเราเอง
เดี๋ยวเราก็
ก็ได้มี
เข้าไปในพิธีเลยนะครับผม
อุปกรณ์ดับเพลิงไว้ทุกจุด
วันนี้ก็ทำบุญหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์นะครับผม
เฮงๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกผู้ทุกคน
ก็มีท่านประธานหมู่บ้านครับ
นะครับ
พี่แดงนะครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามียูทูบเบอร์มานะครับ
<laughs> นี่ก็วันที่ 18
จะได้เริ่มพิธีกันเลยนะครับ
มกรานะครับ 2569 นะครับ เป็นวันดีนะครับ วันนี้หมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์เราทำบุญประจำปีนะครับผม วันนี้ท่านประธานก็ได้วันนี้มี พระภิกษุ
ครับตอนนี้พระเดชพระคุณเจ้าได้มา
ท่านมา 9 รูปนะ 6 รูป 6 รูปพระคุณเจ้า
เรียบร้อยแล้วนะครับ ประธานได้จุดเทียนพระธูปเรียบร้อยแล้วขอเชิญทุกท่านนะครับมารับศีลมาพร้อมกันนะครับพร้อมแล้วกราบพระรัตนตรัยพร้อม
วันนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เริ่มพิธีแล้วครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าต่อไปนี้ตั้งนะโมพร้อมกัน3 ครั้งนะครับจะได้บูชาพระรัตนตรัยได้ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมกันไปหมดทุกท่านเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาทังอภิปูชามิ ปฏิปฏิปูชายะ
นี่ก็ ท่านมัคคทายกนะครับท่านก็ได้กล่าวนำ ให้พวกเรา กล่าวตามท่านนะครับ
ต่อนี้รับศีลห้าพร้อมกันมาอย่าง
ต่อไปก็รับศีลห้านะครับ
ตุมยังปันเต เวตุวิตุระกนตายะ ติสรเนนะสา
ปัญจศีรานิยาจามะ ตุติยัมปิ ยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิ ยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ต่อไปก็ขอให้ทุกคนรับศีลห้าด้วยกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นี่ก็มีสมาชิกหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์เราทุกคนนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกัน ทุกคนก็มีเตรียมข้าวปลาอาหารมา ร่วมถวายพระด้วยกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่คือคุณชบานะครับเป็นแม่งานในวันนี้นะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ก็ พระประสงค์กำลัง
ปีธัมมัง
ให้เรา
สรณังคัจฉามิ
ศีลนะครับ
ปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปินี่คือพี่บอยนะครับพี่บอยคือ พี่จุมพลนะครับ เป็นแม่งานนะครับแม่งานในวันนี้นะครับ ท่านก็เป็นที่ปรึกษาประธานหมู่บ้านเรานะครับ พี่บอย
ติยัมปิสังอภินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทุกคนก็รับศีลห้ากันนะครับ ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาน เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
วิปติปฏิภายาสัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกขวินา
ต่อไปพระภิกษุสงฆ์ก็เจริญ พุทธมนต์นะครับให้กับ สมาชิกหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์เราทุกคนนะครับ
สัพพะพยาวินาศายาปริตังภูตมังคลังภวิปติปฏิภายาสัพพะสัมปติ
นี่คือ
ริตวานเมตังตเมตาปทัน ตา อวิเกตจิตาปริตังพนัน โต ธัมมสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมสวนการโรอายั
นี่คือลุงอีทนะครับ อดีตประธานหมู่บ้านนะปัจจุบันท่านก็เป็นที่ปรึกษาประธานหมู่บ้านอยู่
สวนการโร อายัมปทัน ตา
นี่ก็ จะเป็นพิธี
สัมพุทธัสสะ มิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ วัมเมสุตังเอกังสมัย ภะคะวาปาราณติยังวิหรติสิวัตเนมิกตาเยตันตละโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตติตเมมิภิกขเวอันต Devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā
คุณเหมียว คุณเหมียว ดี
Paranimmitavasavattīnaṃ
กับข้าวถวายพระนะครับ
devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā
พี่บอย พี่บอย สวัสดีครับ พี่บอย พิธีกรประจำหมู่บ้านเรานะครับ
Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Iti tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño.
นี่ก็มีต้นผ้าป่านะครับ งานประจำปีหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์เรานะครับผม วันนี้มีสมาชิกหมู่บ้านเราทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาทำบุญประจำหมู่บ้านเรานะครับ วันที่ 18 มกรานะครับ 2569 นะครับผม นี่ก็จะมีการใส่บาตรกันนะ ใส่บาตร
Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo.
นี่คือเจ๊รัตนะครับ เจ๊รัตคนสวย <laughs> สาธุด้วยกันนะวันนี้เนาะ สาธุบุญ
Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā
นี่ก็คุณทวีปนะครับ คุณทวีป
Munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
ป๋าทวีปครับ ป๋าทวีป
Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ
อ๋อ ลูกชาย ลูกชาย นี่คือคุณสุชาตินะ คุณสุชาตินะครับ คุณน้องเจ้านะครับผม หมู่บ้านเราครบหน้าเลยวันนี้ ลุงแขกเดี๋ยวใส่คนสุดท้ายเลยนะ
Munindo
สาธุ สาธุ
bhavatu te jayamaṅ
นี่คือลุงอีทเรานะครับ ประจำหมู่บ้านเรา ประธานหมู่บ้านเรานะครับผม ที่ปรึกษาประธานหมู่บ้าน
Dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā
อันนี้พี่บอย พี่บอยนะครับผม โฆษกประจำหมู่บ้านเรานะครับผม
Bhavatu te jayamaṅ Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ
นี่คือน้องเชฟ น้องเชฟเรา รูปหล่อ รูปหล่อ
Mano jitavā munindo tante
นี่คือป้าออน ป้าออนนะ ป้าออนก็มานะวันนี้ ป้าออนมาด้วย
Cincāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe.
นี่คือช่างโก้ครับ ช่างซ่อมเครื่องยนต์ประจำหมู่บ้านเรา ฮัลโหล สวัสดีครับผม
Tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā
นี่คือป๋าปรีดาครับผม ประธานหมู่บ้านเราเลยครับผม อดีตประธานหมู่บ้านเรา
Jayamaṅ
ตามด้วยน้าภู น้าภูคนหล่อ โฆษกประจำหมู่บ้านเราคู่กับพี่บอย
Therabhujagena damāpayanto
สาธุ สาธุ
Savidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ
สาธุพี่ น้าภู น้าภู
ñāṇāgadena vidhinā
สุดท้ายก็ป๋าแดงนะครับ ประธานหมู่บ้านเรานะครับผม แต่ลุงแขกยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวขอใส่ก่อนแล้วกัน สุดท้ายครูเหมียวเรานะครับ ครูเหมียวประจำหมู่บ้าน
Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ Dānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ Manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ก็ใกล้เสร็จสิ้นพิธีแล้วครับ
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena.
ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นพิธีทางสงฆ์แล้วครับ
Sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ ก็เสร็จสิ้นทางสงฆ์แล้วก็ต่อไปก็จะถวายภัตตาหารนะครับ เพื่อให้พระคุณเจ้าท่านได้ฉันภัตตาหารนะครับผม นี่ก็กำลังช่วยกันนะครับ สองแรงนะครับผม นี่ก็สามรูป สามรูป สองวงนะพี่บอยเนาะ สองวง
แม่บ้านจัดโต๊ะหนึ่งโต๊ะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ที่มากับพระกินข้าวด้วย
มีพี่บอยคอยให้ความสะดวกนะครับ
กับข้าวสักพอประมาณนะ เดี๋ยวจัดให้เขาหน่อย
นี่ก็จะขึ้นไปถวายพระ เป็นอาหาร อาหารเพลนะครับ ของพระคุณเจ้านะครับ
ไปวางตรงนี้นะ สองวงตรงนี้เลย ตรงนี้เลย สองวง
สองวง
แล้วตรงนี้เดี๋ยวขึ้นพระพุทธ อันนี้หลบ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นของพระพุทธครับ ของพระพุทธ
วงนู้นสาม
ของพระพุทธ ของพระพุทธอยู่ข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวเอามานี่ฮะ เอานี่หลบก่อนไหม เอานี่หลบ จัดข้าว
ครับ นี่คือสำหรับ
ของพระพุทธนะ อันนี้ของพระพุทธ
ของพระพุทธนะครับ พระพุทธนะ นี่ทุกคนก็ร่วมมือกันดีมากๆ เลยครับ หมู่บ้านเรา
เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวจะเชิญทานข้าว
นี่ก็จะมีท่านมัคคทายกจากวัดมาด้วยนะครับ เพื่อจะจัดความสะดวกให้กับพวกเราได้ทำงานโดยที่ไม่มีผิดพลาดนะครับ แต่ก็มีพี่บอยนะ ประสานงานดีมากเลยครับพี่บอย
อ่ะ ยกข้างบนมาก็ได้อ่ะ
นี่คือโฆษกประจำหมู่บ้านเรานะครับ พี่บอยนะครับผม
อ่ะฮะ
ต่อไปก็จะถวายพระพุทธนะครับ โดยมีท่านมัคทายกนะครับ มาทางวัดเรามา ท่านมาด้วยนะครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato
ถวายพระพุทธ นี่คืออาหารสำหรับพระพุทธนะครับ
สูปา พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวลัง
โอชตังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธกะ
โอเจมะ
โภเชมะ
ข้าแต่สมเด็จ
ข้าแต่
พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำ
ได้น้อมนำ
เอาภัตตาหารหวานข้าว
เอาภัตตาหารหวานข้าว
พร้อมทั้งข้าวและน้ำ
พร้อมกับข้าวและน้ำ
มาบูชา
มาบูชา
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แด่พระผู้มีพระเจ้าแล้ว
ขอพระองค์ได้ทรงโปรดรับ
ขอพระองค์ทรงโปรดรับ
ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
พระเจ้าข้า
อิมานิมะยัง ภันเต
ต่อไปก็จะถวายพระสงฆ์ ภัตรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
คาวหวานผลไม้
คาวหวานผลไม้
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ต้นผ้าป่า
ต้นข้าวป่า
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และทายาททั้งหลาย
และทายาททั้งหลาย
ที่ได้ละโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
และบิดามารดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และบิดามารดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงโมทนา
โมทนา ส่วนกุศลนี้
สิ้นกาลนาน
เทอญ สาธุ
สาธุ ยะเก ภันเต สังโฆ ชานาตุ ภัตตาหารเหล่านี้ ถวายเป็นสังฆทานเมื่อพระสงฆ์ทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตให้กับญาติโยมทั้งหลาย ถ้าพระสงฆ์ทั้งปวงว่าไม่สมควรจะทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ได้เห็นว่าสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวโยมจะมีตัวแทนยกประเคนเอามาให้สัญญาณ หนึ่ง สอง สาม ก็สาธุพร้อมกันนะจ๊ะ
ต่อไปก็ถวาย
มาจ้า
ภัตตาหารพระพุทธ
ทั้งสามคนนี้นะจ๊ะ
ไม่ใช่พระสงฆ์ ถวายพระสงฆ์นะครับ
นะจ๊ะ
สาธุ
หนึ่ง สอง สาม ยกทั้งหมดเลยนะ
ยกพร้อมกันเลยนะครับผม
ไปหน่อยก็ได้
สาธุ สาธุนะครับ สาธุ
นะจ๊ะ
เดี๋ยววงนี้ต่อนะครับผม จากภัตตาหารสองวงนะครับ วันนี้พระภิกษุสงฆ์มาทั้งหมดหกรูปนะครับ
นะจ๊ะ
ประเคนแล้ว ประเคนแล้วก็อย่าไปจับอีกนะ ประเคนแล้วอย่าไปจับอีกนะ
เตรียมพร้อมนะจ๊ะ วงที่หนึ่งนะจ๊ะ
หนึ่ง สอง อันนี้แป๊บหนึ่งนะ
สอง สองเลยจ้ะ
สองแล้ว สองแล้ว สองครึ่งแล้ว สาม สาธุ นี่คือพิธีถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์นะครับ ต่อไปพวกเราก็จะขอสงบจบลงแค่นี้ก่อน แล้วก็ให้ท่านพระภิกษุสงฆ์ได้เสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว เราค่อยมาดูกันต่อไปนะครับผม สาธุ สาธุ ทีนี้ก็พิธีทางสงฆ์เราก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับผม ก็ต่อไปก็จะได้ถวาย
เอาเป็นชุดก็ได้นะ ความหมายก็คือว่า
ถวายปัจจุปัจจัยนะครับแก่ท่าน
ร่วมกันนะฮะ สามสี่คนหนึ่งชุด สามสี่คนหนึ่งชุดนะฮะ
หลังจากนี้เสร็จไปแล้วก็หมู่บ้านเราก็จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านคนใหม่นะครับ แล้วก็เลือกตั้งประธานด้วย แล้วก็มีการซ้อมดับเพลิงด้วยนะครับ วันนี้มีการดับเพลิงหมู่บ้านนะครับ ก็ถือเป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับ ตอนเย็นก็มีการกินเลี้ยงหมู่บ้านนะครับ มีโต๊ะจีน มีมหรสพ มีดนตรี มีนักร้องมานะครับ ท่านใดก็ผ่านมาก็แวะมาหมู่บ้านกฤษณาเฮ้าส์ได้นะครับผม ทุกคน วันนี้ก็ขอลงไลฟ์ บ๊ายบาย จุ๊บๆ